บทนำ ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในส่วนของระบบขีปนาวุธซึ่งมีทั้งการนำเข้าและการพัฒนาในประเทศเองระบบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวสู่ความทันสมัย และความมั่นคงในระดับภูมิภาค ระบบขีปนาวุธพื้นสู่พื้น Surface to Air Missiles หนึ่งในระบบที่น่าสนใจคือการพัฒนาขีปนาวุธพื้นสู่พื้นของไทยเองเช่น DTE 1 และ DTE 1G ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTE ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อการโจมตีเป้าหมายระยะไกลสามารถครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตร จุดเด่นของมันคือความแม่นยำและพลังทำลายสูง ระบบนี้ได้สร้างความสนใจทั้งในและต่างประเทศในฐานะก้าวสำคัญของไทยในการเข้าสู่อุตสาหกรรมขีปนาวุธ ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Surface to Air Missiles ในด้านการป้องกันภัยทางอากาศประเทศไทยได้มีการจัดหาระบบจากต่างประเทศหลายชนิด โดยหนึ่งในนั้นคือ NASAMS Norwegian Advanced Surface to Air Missile System ที่มีสมรรถนะสูงสามารถป้องกันอากาศยานและขีปนาวุธร่อนจากระยะกลางได้ระบบนี้เป็นที่รู้จักในระดับสากลและมีการใช้งานในหลายประเทศ การนำมาใช้ในประเทศไทยถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าอย่างแท้จริง ขีปนาวุธโจมตีทางอากาศ Air to Surface Missiles กองทัพอากาศไทยได้ใช้งานขีปนาวุธโจมตีทางอากาศหลายรุ่นเช่น AGM 65 Meteoric ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำและการโจมตีเป้าหมายยานเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกันแน่นหนาขีปนาวุธประเภทนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการโจมตีเชิงยุทธวิธีและทำให้กองทัพอากาศสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile ประเทศไทยยังได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันทางทะเล โดยเฉพาะการป้องกันเรือรบจากภัยคุกคามปัจจุบันกองทัพเรือไทยได้ใช้งานระบบ AGM 84 ฮาพูนซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในกองทัพเรือทั่วโลกด้วยระยะยิงที่ไกลและพลังทำลายสูงขีปนาวุธฮาพูนจึงกลายเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการป้องกันทางทะเลของประเทศไทย การพัฒนาและอนาคตของขีปนาวุธไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาขีปนาวุธภายในประเทศเช่นโครงการ DTIMS 208 และการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง การวิจัยและพัฒนาเหล่านี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าไทยไม่ได้พึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังพยายามสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองให้เข้มแข็งมากขึ้น บทสรุป ระบบขีปนาวุธของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพื้นสู่อากาศต่อต้านเรือรบหรือขีปนาวุธโจมตีทางอากาศล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนการพัฒนาและการจัดหาระบบใหม่ๆไม่เพียงช่วยเสริมกำลังป้องกันประเทศแต่ยังเป็นการส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยในอนาคต